วันนี้พี่ดูหน้าตาสดใสไหม
สดใสที่สุด
เพราะว่าเตรียมพร้อมจะไปรายการนี้เผื่อมีดวง
เอ้ย The Upgrade ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วค่ะ
รายการใหม่ยังยิกยักษ์ใหญ่มาก ๆ เลยนะฮะ จะบอกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แรงครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า ครับ เพราะว่าช่อง Workpoint ของเรานะ ไปจับมือพันธมิตรสำคัญเลย Win Win พี อาร์ Plus ครับนำทีมโดยผู้บริหารสาวแกร่งคุณทิพย์ทิติมานวภัคกุลครับ เป็นผู้นำความสำเร็จด้านงาน production อีเวนต์ พี อาร์ ชั้นนำของประเทศไทย สู่ก้าวใหม่ครับ ครั้งสำคัญลุยงานเบื้องหลังเปิดตัวรายการ Reality ครั้งแรกของโลก The Upgrade นี่ไม่ใช่แค่การแปลงโฉมนะ แต่ว่าเป็นสงครามแห่งความงาม พร้อมผู้สนับสนุนรายการครับ คุณเจนขวัญอินทวงศ์ซึ่งเป็น Chief Executive Consultant จี เอ Plastic Surgery นั่นเองครับ ที่สุดของตัวจริงเรื่อง Upgrade ครับ ซึ่ง The Upgrade รายการนี้เนี่ยเป็น Reality เปลี่ยนชีวิตเลยนะ พร้อมยกระดับชีวิตใหม่ให้กับหนุ่มสาวผู้มีฝันทั่วประเทศครับ ถูกคัดเลือกมาเพียงแค่ สี่สิบ คนเท่านั้นที่คัดเข้ารอบมา เพื่อต่อสู้กันเป็น สิบแปด คนสุดท้ายในรายการ กับการผ่านบททดสอบต้องร้องเล่นเต้นแสดงพร้อมกับโจทย์แคมเปญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ นายแบบนางแบบพระเอกนางเอก ที่มีกิมมิคพลิกชีวิตครั้งใหญ่ด้วยการปักตะกร้า
บอกเลยว่าพี่อาร์มพี่ขออนุญาตนะ
นอกจากนี้ จ้ะ ครับ
ดูดูเรื่องราวของคนยืนทั้งหมด
ยังไงพี่
งานนี้ไม่ธรรมดา สี่สิบ คนคัดจาก ห้าร้อย
ครับ
และไม่ธรรมดาที่กว่านั้นคือทั้งหมดทั้งมวลคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือความงาม
ที่สุดจริง ๆ เนาะเป็นการอัปเกรดความเร้าใจด้วยมืออาชีพครับ
อืม
ตัวจริงของวงการบันเทิงทั่วประเทศเยอะมากพี่ มารับบทบาทเป็นโค้ชครับนำลูกทีมสู่ชัยชนะกับโค้ชทั้ง สาม คน สาม สไตล์ โค้ชบอยปกรณ์โค้ชนัทมีเรีย แล้วก็โค้ชมะตูมเตชินครับ โดยโค้ชทั้ง สาม คนนะฮะจะงัด skill ของลูกทีมบนสงครามความงาม ฟาดทุก อี พี ตลอด แปด สัปดาห์
เห็นพิธีกรทั้งคู่ยืนข้างกันไหมคะ
ครับ
ดีเจนุ้ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วเขาสนิทสนมมากๆกับพี่ทิพย์
อ่า
แล้วสำคัญกว่านั้นคือในเรื่องราวของบริษัทวินวินทำให้นุ้ยอ่ะเขาเรียกว่าจ้างนุ้ยเป็นพิธีกรจนนุ้ยได้พิธีกรตัวจริงทุกวันนี้ได้รับรางวัลยิ่งใหญ่มากแต่อีกหนึ่งผลงานคือไมกี้ก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดาคือเล่นทุกอย่างมาหมดแต่การชิมลางครั้งนี้
โอ้ เออ
Workpoint กับวินวินให้โอกาสเขามากเขามาเป็นพิธีกรคู่กับดีเจนุ้ยงานนี้
ครับ
แปด อี พี จ้องจับตามองเมื่อวานนี้ Workpoint นักข่าวเยอะมากพี่อาร์ม
ใช่
เยอะจริงๆเพราะว่ามันเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับรายการใหญ่ครั้งนี้ว่าอย่างไรเชิญค่ะ
เราผสมผสานหลาย ๆ รายการที่เรามีประสบการณ์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรายการศัลยกรรมนะคะ contest ต่างๆ เราดึงจุดดีของทุกรายการความสนุกของทุกรายการเนี่ยมาปรุงให้รายการนี้เข้มข้นมากขึ้น ได้ทั้งโค้ชที่ที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็ได้พิธีกรที่ผสมลงตัวกันมาก ๆสำหรับรายการนี้ อีกทั้งได้ผู้สนับสนุนที่มี ความเชี่ยวชาญนะคะที่จะทำให้รายการนี้ประสบความสำเร็จได้นะคะก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในการทำรายการที่เกี่ยวกับศัลยกรรมค่ะ
อยากจะดันเด็กตรงเนี้ยให้รู้สึกว่าให้เขามีอาชีพให้เขามีแบบสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันคืออยากจะเป็นศิลปินหรือไอดอลอย่างเงี้ยค่ะประจวบเหมาะกับรู้จักคุณเจนก็เลยไปขายโปรเจกต์นี้แล้วคุณเจนสนใจก็เลยร่วมมือกันค่ะ
พอเจนนี่อินโปรเจกต์อะแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนให้เขาดูดีขึ้นแต่ว่ามันเป็นการต่อยอดอาชีพหน้าที่การงานเขาในวงการบันเทิงได้ต่อไปอีกค่ะ
ตื่นเต้นมากครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Workpoint มากๆนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณช่องสามด้วยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานพิธีกรนะครับพิธีกรหน้าใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้โห รับรองความสนุกแน่นอนฮะกับรายการของเรา The Upgrade นะครับเป็น Big Company กับการ Combination ที่ลงตัวที่สุดนี่
ขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรตินัทนะคะในในการได้มาเป็นโค้ชในครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ดีใจเป็นเกียรติแล้วนัทรู้สึกได้ประสบการณ์ใหม่ๆนอกจากตัวเองแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองมีในความสามารถที่ตัวเองถนัดมันสนุกมันตื่นเต้นมันเร้าใจมันมีความประทับใจและมันมีอะไรที่ให้เราค้นหาอีกมากมายเพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะ
รายการนี้น่าสนใจด้วยตัวคอนเทนต์ของรายการเองอยู่แล้วที่แบบใหม่นะครับแล้วก็ไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เป็นรายการศัลยกรรมอย่างเดียวครับแต่มันจะเป็นเวทีที่จะเปลี่ยนและอัปเกรดชีวิตคนได้จริงๆด้วย
เป็นการรวมตัวของสาม partner นะคะที่ตั้งใจผลิตรายการนี้แล้วก็ผลักดันน้องๆนะคะให้ก้าวสู่ดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงนะคะก็เห็นสนุกสนุกอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยฟาดฟันกันจริงๆนะคะสามโค้ชเนี่ยพร้อมจะผลักดันน้องๆนะคะเขาทุ่มเทกันมากนะคะรายการมีความสนุกครบรสนะคะฝากติดตาม สิบสอง ตุลาคมนี้ สองทุ่มค่ะ
พี่ปูวิชนีผู้บริหารเราก็สวยพี่ทิพย์ก็สวยทุกคนสวยหล่อหมดเลยค่ะพี่อาม
จริงๆครับโอกาสดีๆจะพลิกชีวิตจะเกิดขึ้นที่รายการ
จะบอกว่าทีมไหนจะสามารถคว้า The Winner ได้ของรายการนะคะงานนี้บอกเลย The Upgrade ของเราไม่ธรรมดาเปิดศึกผู้ชมต้องตั้งตารอนะคะเชียร์ด้วยเพราะว่าคนที่มาร่วมประกวดร่วมแข่งขันเนี่ยต่างมีเป้าเดียวกันอยากสวยแต่มีความสามารถมากๆอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ช่อง Workpoint ของเรานะคะสองทุ่มห้านาทีบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราได้เลยนะฮะรายการ The Upgrade ครับ
ค่ะ